นี่เป็นช่วงเหตุการณ์ที่เรือตรวจการต่อ 274 นำลูกเรือประมงที่ได้รับบาดเจ็บ 2 คนนะคะ กลับขึ้นฝั่งจังหวัดระนองค่ะ หลังจากศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาค 3 หรือศรชลภาค 3 จังหวัดระนองได้รับแจ้ง เรือตรวจการเมียนมาติดอาวุธแล่นเข้ามาหากลุ่มเรือประมงไทย 3 ลำ ขณะวางอวนล้อมจับปลาในเขตน่านน้ำไทย ห่างจากเกาะพะยามไปทางทิศตะวันตกประมาณ 12 ไมล์ทะเล โดยเข้าไปทำการยิงเรือประมงไทยและทำการควบคุมค่ะ ทางด้านของนาวาเอกชำนาญนบนอบนะคะ เปิดเผยว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงคืนของวันที่ 29 พฤศจิกายนลอยต่อเข้าสู่คืนวันที่ 30 พฤศจิกายน ก่อนหน้านี้ลูกเรืออ้างว่าการไปทำการประมงเนี่ยอยู่ในพื้นที่เกาะพะยามไปทางทิศตะวันตกประมาณ 12 ไมล์ทะเล จุดนั้นเป็นพื้นที่น่านน้ำของไทยแต่จากการตรวจสอบนะคะว่ามีลูกเรือที่ถูกจับกุมและเรือประมงถูกยิง 3 ลำเนี่ยทั้งหมดออกจากอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงาค่ะ 3 ลำนั้นประกอบไปด้วยเรือดวงทวีผล 333 เรือมหาลาภธนวัฒน์ 4 และเรือสอเจริญชัย 8 โดยเรือดวงทวีผล 333 ถูกยิงและลูกเรือกระโดดน้ำหนีทำให้ลูกเรือสูญหายไป 3 คนจากนั้นก็พบว่าเป็นคนไทย 1 คน ชาวเมียนมา 2 คน แล้วก็สุดท้ายพอการตามหาแล้วไปพบลูกเรือทั้งหมดค่ะ ปรากฏว่าเสียชีวิต 1 คนนะคะ คือนายวรากรจูสิริพงกุลค่ะ อายุ 24 ปี ทำหน้าที่เป็นช่างเครื่องเรือ ตอนนี้เรือดวงทวีผล 333 ถูกเรือประมงอีกลำลากเข้าไปที่ฝั่งคุระบุรีแล้วส่วนเรือมหาลาภธนวัฒน์ 4 ลูกเรือได้รับบาดเจ็บ 2 คนก็คือคนที่หลบหนีไปก่อนหน้านี้ ซึ่งทางเรือต่อ 274 ได้นำพาเข้าสู่ฝั่ง และก็มีการนำเรือกลับไปที่อำเภอคุระบุรีเรียบร้อยแล้วค่ะ
ทัพเรือภาค 3 นะครับได้สั่งการให้เรือต่อ274 และเรือต่อ993 ครับทำการลาดตระเวนในน่านน้ำไทยด้านจังหวัดระนองแล้วก็ประชาสัมพันธ์ไม่ให้เรือทุกลำเข้าไปใกล้กับแนวชายแดนที่อยู่ติดกับน่านน้ำเมียนมานะครับโดยทำการพูดคุยกับไต่เรือไทยทุกลำว่าสามารถแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายแจ้งภัยทางทะเลที่หมายเลข 1465 นะครับแจ้งไปที่ศรชลภาค 3 นะครับพลเรือโทสุวัฒน์ดอนสกุลครับผู้บัญชาการทัพเรือภาค 3 ยืนยันกับสำนักข่าว BBC นะครับว่าเรือประมงไทยที่ถูกเมียนมาถูกยึดไปเนี่ยมี1ลำก็คือเรือส.เจริญชัย 8 นะครับจากการไปตรวจสอบระบบ C-Vision พบว่าเรือไทยล้ำเข้าไปในน่านน้ำเมียนมาประมาณ 3 ไมล์ทะเลครับและทางการเมียนมาออกมากวดขันป้องกัน และป้องปราม โดยจุดเกิดเหตุเนี่ยห่างจากเกาะพะยามด้านทิศตะวันตกประมาณ 5 ไมล์ทะเลครับ ขณะที่เกาะพะยามกับเกาะย่านเชือกห่างกันไม่ถึง 8 ไมล์ทะเลนะครับ เป็นพื้นที่เส้นเขตแดนของทั้งสองประเทศที่เขาเรียกว่าพื้นที่อ้างสิทธิ์ทับซ้อนกันครับ ชาวประมงไทยเนี่ยก็อาจจะคิดว่ายังอยู่ในพื้นที่ของไทย ทีนี้จากการประสานกับผู้บัญชาการสถานีเรือ 58 เกาะย่านเชือกของเมียนมา ก็ได้รับแจ้งแหละครับว่าจะส่งมอบเรือประมงแล้วก็ลูกเรือที่ถูกจับกุมเข้าสู่ประเทศไทยในอีก 2-3 วันข้างหน้าครับ โดยตามกระบวนการจะต้องมีการทำการประท้วงตามช่องทางทางการทูตต่อไปนะครับ
ขณะที่พลเรือเอกจิรพงษ์ว่องวิทย์ผู้บัญชาการฐานทหารเรือระบุนะคะว่าต้องตรวจสอบค่ะเรื่องของจุดเกิดเหตุ ซึ่งตอนนี้เนี่ยอาจจะมีการให้ข้อมูลที่คลาดเคลื่อน แต่การตรวจสอบเนี่ยไปพบว่าเป็นอีกจุดหนึ่ง ซึ่งการตรวจสอบก็ต้องสอบถามไปยังเมียนมาอีกด้วยนะคะถึงสาเหตุการจับลูกเรือประมงทั้ง 31 คนไป โดยทางกองทัพเรือจะตรวจสอบกรณีการใช้อาวุธและอำนาจหน้าที่ของทางการเมียนมาค่ะว่าเกินขอบเขตหรือไม่ หากพบว่าเมียนมาใช้อำนาจเกินขอบเขตก็จะตอบโต้อย่างชัดเจนต่อไป เช่นเดียวกับพลตรีธนาทิพย์สว่างแสงโฆษกกระทรวงกลาโหมนะคะที่ระบุว่าการกระทำของเรือรบเมียนมาจะต้องมีการประท้วงตามช่องทางของกระทรวงการต่างประเทศ รวมถึงคณะกรรมการชายแดน TBC ที่หากพบว่าทำรุนแรงเกินกว่าเหตุ หรือเกินกว่าการกระทำได้ระหว่างประเทศ ซึ่งเบื้องต้นทางโฆษกกระทรวงกลาโหมบอกว่าได้รับรายงานนะคะว่าเรือรบเมียนมาเนี่ยเข้าไปยิงที่ตัวเรือประมงไทย ไม่ใช่จุดที่ลูกเรืออยู่นะคะ แต่ว่ากรณีของการเสียชีวิตเนี่ยพบว่าเสียชีวิตจากการกระโดดน้ำและจมน้ำเสียชีวิต ส่วนเรื่องทางการไทยที่ต้องตรวจสอบยืนยันนะคะว่าหากเป็นการกระทำเกินกว่าเหตุจริง ทางการไทยจะไม่ยอมและต้องมีการประท้วงตามช่องทางเท่าที่ทำได้ค่ะ
ทางด้านนายภูมิธรรมเวชยชัยนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมระบุนะครับว่าลักษณะการยิงเนี่ยไม่ใช่การทำร้ายครับแต่ว่าเป็นการยิงเตือนนะครับเบื้องต้นกองทัพเรือกำลังเจรจากับทางการเมียนมาเพื่อที่จะช่วยเหลือลูกเรือไทยเนื่องจากว่าเรือประมงไทยเนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะไปรุกล้ำน่านน้ำแล้วก็เชื่อว่าเหตุการณ์ไม่น่าจะบานปลายเป็นปัญหาระหว่างสองประเทศครับ
ทำอยู่แล้วครับ
ทหาร
ยังไม่ต้องรอให้สั่งแต่ว่าทำอยู่แล้วก็ไปเคลียร์เจรจาเพราะไม่ใช่เกิดจากเจตนาที่จะไปลุกล้ำแดนดิน
ค่ะ มันจะไม่ใช่ปัญหา
ไม่เป็นไรครับ เพราะว่ามันก็อย่างนี้ยครับทั้งฝ่ายไหนล่วงล้ำอธิปไตยใครมาก็ยิงเตือนกันนะครับไม่ได้ยิงเป้าหมายเพื่อจะทำลายนะฮะ
แต่ว่าจะไม่ถึงกับขั้นทำหนังสือเตือนเป็นทางการของทางรัฐบาลต่อรัฐบาลใช่ไหมคะ
ยังตอนนี้ขอดูรายละเอียดก่อน